วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษารางวัลพระราชทาน 3 ครั้งในรอบ 10 ปี ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2473 ตั้งอยู่ทางทิศใต้ ห่างจากศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์หลังเก่าประมาณ 1 กิโลเมตร เลขที่ 67 หมู่ที่ 1 ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมด 350 ไร่ และมีไร่ฝึกนักศึกษา 871 ไร่ ตั้งอยู่ที่บ้านสามศิลา ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ห่างจากวิทยาลัยประมาณ 40 กิโลเมตร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์เปิดสอนหลักสูตรระดับต่างๆ ดังนี้ 1. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ประเภทวิชาเกษตรกรรม ประเภทวิชาประมง ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว 2. หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประเภทวิชาเกษตรกรรม ประเภทวิชาประมง ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว 3. หลักสูตรการฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้น วิสัยทัศน์ ผลิต และพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเกษตรสู่สากล ปรัชญาการศึกษา เรียนดี มีฝีมือ ยึดถือวินัย รับใช้สังคม อัตลักษณ์ มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ บริการวิชาชีพสู่ชุมชน คณะผู้บริหารประกอบด้วย นายวิทยาพลศรี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์
นายวิริยะ พัฒนาวิสิทธิ์
รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายสุรชาติ กีรติตระกูล รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายอดุลผิวผัน รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร
นายวิริยะ พัฒนาวิสิทธิ์
รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ จัดการเรียนการสอนประเภทวิชาดังต่อไปนี้ ประเภทวิชาเกษตรกรรมประกอบด้วย สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขาวิชาสัตวศาสตร์ สาขาวิชาช่างกลเกษตร สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร เกษตรทั่วไป โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท อสกช ประเภทวิชาประมงประกอบด้วย สาขาวิชาการผลิตสัตว์น้ำ ประเภทวิชาพาณิชยกรรมประกอบด้วย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการสำนักงาน สาขาวิชาการบัญชี ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประกอบด้วย สาขาวิชาการโรงแรม จำนวนนักเรียนนักศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 1,676 คน ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน 624 คน รวม 2,300 คน ผู้บริหาร คณะครู เจ้าหน้าที่ และบุคลากร มีจำนวนดังต่อไปนี้ ผู้บริหารจำนวน 5 คน ครูจำนวน 48 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 3 คน พนักงานราชการครูจำนวน 9 คน พนักงานราชการบริหารทั่วไปจำนวน 1 คน ครูพิเศษสอนจำนวน 27 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 11 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 42 คน รวม 146 คน นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์จะได้รับสวัสดิการต่างๆ ดังนี้ นักเรียนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ได้รับการสนับสนุนชุดนักเรียน และอุปกรณ์การเรียนจากรัฐบาล โครงการเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ การบริการค้นหาข้อมูลจากห้องสมุดและอินเทอร์เน็ตไร้สาย การบริการที่พักสำหรับนักเรียนนักศึกษาและอาหาร3 มื้อ การตรวจสุขภาพและประกันอุบัติเหตุ การศึกษาดูงาน นักศึกษาวิชาทหาร และทุนการศึกษาต่างๆความร่วมมือระหว่างประเทศ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ได้จัดทำความร่วมมือเพื่อแลกเปลี่ยนนักเรียนนักศึกษา ผู้บริหาร คณะครู ตลอดจนความรู้ทางด้านวิชาการ ทางด้านเทคโนโลยีการเกษตร และวัฒนธรรม ได้แก่ ความร่วมมือระหว่างซูวอน High School of Agriculture Science สาธารณรัฐเกาหลีใต้ ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกวางตี สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เป็นศูนย์กลางเพื่อจัดส่งนักเรียนนักศึกษาไปฝึกประสบการณ์ณประเทศญี่ปุ่น เป็นสถานศึกษาที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเรียนนักศึกษาในอาเซียนเพื่อเข้ามาศึกษาต่อได้แก่ นักเรียนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นักเรียนจากราชอาณาจักรกัมพูชา นักเรียนจากสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเป็นต้น นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเข้าสมัครเพื่อฝึกประสบการณ์ในโครงการไทยอิสราเอล และโครงการฝึกประสบการณ์ไทยเดนมาร์กอีกด้วย ผลงานเด่นเป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน 3 ครั้งในรอบ 10 ปี นักเรียนนักศึกษารางวัลพระราชทาน สมาชิกอกทดีเด่นระดับชาติ ชนะเลิศ หน่วยร่วมกิจกรรมดีเด่น ในงานประชุมวิชาการ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระดับชาติ ชนะเลิศคะแนนรวม การประกวด แสดง และแข่งขัน ในงานประชุมวิชาการ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระดับชาติ จัดการศึกษาร่วมกับบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัด จัดการเรียนการสอนร่วมกับบริษัทเบทาโกจำกัดมหาชน จัดการเรียนการสอนร่วมกับในเครือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือ CP โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ได้ผ่านการตรวจประเมิน ตามหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตอาหารตามข้อกำหนดของ CAC และ RPC ตลอดระยะเวลา 88 ปี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์มุ่งเน้นผลิตนักเรียนนักศึกษาให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน เปิดโอกาสทางการศึกษาอย่างกว้างขวางและทั่วถึง สร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อนำไปสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ งานฟาร์ม และโรงงาน พัฒนาอาชีพของชุมชนให้เข้มแข็ง ภายใต้แนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน